สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ Nid สิพามาเก็บเห็ดหูหนูเด้อพี่น้อง มื้อนี้ได้เห็ดหู สิไปเบิ่งเห็ดหูหนูจ้าพี่น้อง เพราะว่าฝนตกมาโดนแล้ว ฝนตกมาหลายมื้อแล้วจ้า ก็เลยว่า พอดีมื้อนี้แดดออก ก็เลยว่ามาส่องเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่ มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
โทรศัพท์
โอ้ย บางทางยาง นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย คัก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  เห็ดหูหนู โพดแล้ว โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้อง นี่ อุ้ย นี่ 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 สิกลับแล้ว จะกลับ นี่ คักบ่ มันสิอันนี่ความสามารถบ่ แม่ Nid ปีนขึ้นมาเด้อนี่ เก็บเลยจ้าพี่น้องจ๋า เก็บจ้า เห็ดหูหนู นี่ นี่ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดหูหนู โอ้ย ปีนขึ้นมาเด้อนี่น้อง เห็ดหูหนู ปีนขึ้นมาเด้อนี่พี่น้อง ปีนขึ้นเด้อนี่ อยู่ทั้งต้นไม้เด้อพี่น้องนี่ มาเก็บ มาเก็บ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย นี่ นี่พี่น้อง อยู่เทิงพุ้นเอาบ่ได้ พุ้นอยู่เทิงพุ้นเอาบ่ถึงพี่น้อง เอาบ่ถึงเอาบ่ได้ ได้แค่นี้พี่น้อง เนี่ย อยู่ในหนังสือเขาก็ว่าเห็ดนี่เกิดมาเกิดเทิงต้นอันนี้ละ elderflower เนี่ย แล้วก็เป็นอันอหย่างก็เกิดทุกปีหลังฝน หลังฝนตกหลายๆนี่เขาก็สิขึ้น เกิดตลอดปีนะพี่น้องเนี่ย เนี่ยแม่ Nid อ่านในหนังสือแล้วเด้อพี่น้อง ทั้งต้น ทั้งต้นไม้พี่น้อง นี่ คักบ่ มันสิอันนี่ความสามารถบ่ แม่ Nid ปีนขึ้นมาเด้อนี่ เก็บเลยจ้าพี่น้องจ๋า เก็บจ้า เห็ดหูหนู นี่ นี่ พี่น้อง นี่ มันสิเกินความสามารถบ่ นี่ ฮู้บ่ว่าแม่ Nid เป็นไผ เกิดปีลิงตัวนี้ <laughs> นี่ พี่น้อง อันนี้เหี่ยวแล้ว นี่ เริ่มเหี่ยวแล้ว นี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวโยนลงข้างล่างแล้วไปเก็บเอา นี่เห็ดหูหนูจ้า นี่พี่น้อง นี่ โอ้โห นี่ สุดยอดเลย นี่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  อันนี้เหี่ยวแล้ว ได้ปะ เออ นี่พี่น้อง เห็ดหูหนู นี่ ช่วงนี้ฝนตกดี พี่น้อง กับนี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ นี่พี่น้อง ตำแยกระตอด นี่ นี่ งานมื้อนี้จ้า โพดแล้ว โพดแล้ว โพดแล้วพี่น้องนี่ อุ้ย นี่นี่นี่ นี่ สิกลับแล้ว จะกลับนี่พี่น้อง จะกลับแล้วเด้นี่ นี่ เก็บหม่องนี้ก็พอแล้วละ มื้อหลังจะมาเอา เอามื้อว่างๆ บ่ เดี๋ยวสิบ่ทัน นี่นี่ เขามีลูกน้อยของเขาอยู่นี่ นี่นี่ นี่ ยังน้อยๆอยู่นี่ ปล่อยให้เขาอันนี้ก่อน นี่ ช็อตเด็ดอยู่ปลายไม้พุ้นพี่น้อง นี่ อึบ อึบ นี่ พุ้นน่ะ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย คัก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  เห็ดหูหนู นี่พี่น้อง นี่ พอเราไปรับ นี่ สุดยอด ได้เห็ดหูหนูมานำจ้าพี่น้อง เห็ดหูหนูจ้า นี่ ฝนตกมาเป็นอาทิตย์กว่า เกือบ 2 อาทิตย์ เห็ดหูหนูออกจ้าพี่น้อง นี่ แม่ Nid บ่มีเวลาเข้าไปเก็บหลายซื่อ เพราะว่าฮอดเวลารับลูกแล้ว แม่ Nid ต้องไปแล้ว มื้อหลังจั่งมา สิมาเอาเห็ดหูหนู มื้อหลังจั่งมาเอาจ้าพี่น้อง จากคลิปนี้ แม่ Nid ก็ขอให้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า แม่ Nid ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า ถึงบ้านแล้วพี่น้อง เบิ่งดอกใหญ่ใหญ่ เบิ่งนี่ นี่ นี่เบิ่งส่ำฝ่ามือแม่ Nid เลยพี่น้อง เห็ดหูหนู พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่ ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่สิเก็บหลายบ่มีเวลาพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวมื้อใดฝนตกดีๆ แล้วแม่ Nid สิไปเก็บอีกจ้ะ ฮู้หม่องแล้ว สิไปเก็บอีก ตั้งใจแต่สิไปเอาแต่อันนี้ล่ะ เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมจ้า